ถ้าคุณเนวินมีบารมีมากเนี่ย มันจะไปกลบแสงดวงอาทิตย์ของคุณอนุทินหรือเปล่า ซึ่งถ้าทำแบบนั้นจริง ๆ นี่คือปัญหาของเพื่อไทยนะฮะ ที่เพื่อไทยมันมีปัญหาทุกวันนี้เพราะมันมีดวงอาทิตย์หลายดวงเกินไป มันมีคนอยากจะเด่นมากจนเกินไป จนคนที่อยู่ในตำแหน่งอย่างเป็นทางการเนี่ย ไม่สามารถที่จะส่องแสงตัวเองออกมาได้นะครับ
แล้วจากที่อาจารย์เห็นเนี่ยอาจารย์คิดว่า ทิศทางมันไปทางไหนมากกว่า ระหว่างไปทางที่ ออกไปเพื่อเป็นพรรคร่วม หรือเป็นพรรคหลักในการตั้งรัฐบาลภาพที่เห็นเมื่อวันเสาร์เนี่ยอาจารย์คิดว่าน้ำหนักไปทางไหน
ถ้าจากภาพเท่าที่เห็นนะครับผมก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ยังคงเป็นพรรคที่พร้อมที่จะเข้าร่วมรัฐบาล มากกว่าที่จะเป็นพรรคนำในการเป็นรัฐบาล ถามว่าทำไมนะครับผมเราคิดง่ายๆครับพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลหรือเป็นพรรคนำได้เนี่ยต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแมนเดตจากคนกรุงเทพ หรือฉันทามติจากคนกรุงเทพนี่คือปัญหาของการเมืองไทยมาโดยตลอดนะฮะก็คือคนที่จะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรี
โอเค
หรือคนที่ได้รับการยอมรับเนี่ย มันต้องได้เสียงหรือว่าได้การยอมรับจากคนในกรุงเทพมหานคร เราเห็นไหมครับว่าภาพของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่เคยได้รับการยอมรับ จากคนกรุงเทพเลย ในการเลือกตั้งปี 66 บัญชีรายชื่อเขาได้แค่ นิดหน่อยน้อยมากนะเพราะถ้าเผื่อเนวินเล่นเยอะเนี่ยจะเหลือพื้นที่แบบไหนให้อนุทินเล่น นะครับ ตรงนี้เนี่ยการจัดสรรความสัมพันธ์ทางอำนาจตรงนี้ลำบากเหมือนกันนะฮะ